I sell my recall โอเค เราจะมาลองกันนะครับว่า ถ้าสมมติเราไม่มี recall เราจะสู้ได้ไหม ในห้อง Challenger ห้อง challenge นะทุกคน ห้อง challenge ทั้งห้องวะ ไปได้ เยี่ยม map ใหม่สัตว์แสบตาชิบหาย โอ้ map ยังสวยจริง map แม่งโคตรแสบตา มันสวยดันแสบตา เดี๋ยวลอง อืม เดี๋ยวแบบ จะเป็นอะไรวะ ผมลองเล่นเกมโดย ผมลองเล่นเกมโดยการขาย recall
The eye that looks ahead for the safe course is forced forever.
ถ้าเราไม่มี recall เราจะชนะเกมได้ไหมสวัสดีครับสวัสดีเดี๋ยวเย็นสุดหล่อ สุดหล่อโกรธไอ้เหี้ยกูไปเห็นกูไปมองหน้ามัน มันอยู่ในพุ่มด้วยซ้ำอ่ะ
Starlight is an expression of something inside bursting to get out!
แล้วสเต็ปปุ๊บเฮียเฮ้ยมึงใครเนี่ย ไอ้เหี้ยกากหลุมไอ้สัสสองสองก็เจ็บสองสองก็แพ้พวกกู คือผมคิดว่าไอ้มันอัพ มันอัพ skill นั่นได้ซ้ำอ่ะมันอัพ skill อะไรวะ อัพ skill สอง ดีนะไม่ไม่อัพสามมาโอ้โหเด็ดล่างกูผิดหวังที่หาย
Pretty, I wouldn't care that it's all about to change.
ทำอะไรไม่ได้หรอ no no spell no อะไรเลย เนี่ยพ่อหนุ่ม
I should figure out a new game! One that mortals can play without dying!
เอ้าไปตีเฉย อยู่ๆก็ตีเปล่าผมงงจัด recall สุดท้าย <coughs> ไหนนะไม่เอาใจเย็นเอาจริงเหรอให้ขายเลยเหรอ มาถึงเอามาถึงก็เอาเลยเหรอ คอนเทนต์อ่ะ ผมขาย recall ในห้อง Challenger I sell my recall ต่อให้ครับ โอเค เราจะมาลองกันนะครับว่า ถ้าสมมติเราไม่มี recall เราจะสู้ได้ไหม ในห้อง Challenger วิ่งกลับไปขาย อืม วิ่งกลับไปขายด้วย เพราะเมื่อกี้คือ recall สุดท้ายไงล่ะ โดนหลับอีก เอ้ย กูอยากกลับบ้านว่ะชิบหายละ Solo queue แล้วแล้วแล้วกลับบ้านไงนะ
More chocolate mooncake for me.
อืม ระหว่างที่เขาเกิดแล้ว แล้วเขากำลัง reset กูเดินกลับบ้าน เกิดใหม่มีอะไรบ้างครับ มี อะไรนะครับ เพิ่งถึงบ้านขอซื้อของกัน อืม ได้ละ มี map ใหม่ มี มีอาคารตัวใหม่ แล้วก็กลับ กลับเกิดตอนกลับเกิดตอนแปดนาที ลิฟต์เกิด ลิฟต์เกิดช้าลงอะไรอย่างนี้ เออ กูเสียรถถังเลย วิ่งกลับบ้าน กลับมาแล้วรถถังหาย ผมจะ solo queue มัน ยังไง ลืมถามวิธี เฮ้ย หนุ่มนี่ กด กด W เหรอ เอาไป เอาไปก่อน เอาไปก่อน เอาแค่นี้ก่อน You can sell your recall just bottom กูขายไปได้สัตว์น้อง
Oh, you silly bean.
I sell already I ไอ้กูไอ้กูจะกลับบ้านกลับไม่ได้จริง นี่คือเรากลับบ้านไม่ได้นะครับจังหวะนี้ พี่เกดเดินกลับบ้านแล้วว่าเดินกลับบ้านนานเกิน
Do not look into the eyes of a god or
อยากกลับบ้านเฉยๆจะ recall ครับ จะ recall เนี่ยแบบรถถังมาพอดี โดนหมดตรงเนี้ยโดนหมดโดนหมด นี่ก่อนตัวแรกเลย Double kill triple kill ง่าย อุ้ยกูกลับบ้านไม่ได้กูต้องเดินกลับ เออกูรู้แล้วกูรู้แล้ว Let me recall อืมเมื่อกี้นานเกินหรือยังนะ เฮ้ย เมื่อกี้ยังไม่นานไปเหรอแย่เลย ไอ้เหี้ยใครสัตว์ได้มัน shutdown ไอ้สัตว์ ทำอะไรเนี่ยทุกคน ถ้ากูแพ้กูคงแพ้เพราะสองช็อตเมื่อกี้แหละ Recall มีคนปอนใช้กันจริงครับรออะไรอะ คนจริงเขาไม่คนจริงเขาไม่ว้าเว้ย นี่แต่คนจริงกับคนโง่อยู่อยู่ใกล้ๆกันนะครับจริง เส้นบางๆมันกั้นกันอยู่แต่ไม่แล้วครับผมคนจริง ผมคนจริงครับผมคนจริงผมไม่ได้คนโง่นะ warp ก็ไม่มี recall ก็ไม่ได้ เล่น LoL แบบ hard mode เอ๊ะทำอะไรลำบากหมดเลยวะ แล้วปุ่มมันหายไปไหนขายทิ้งไปแล้วครับ <laughs> ขายทิ้งไปแล้ว ทำไม warp ไม่ได้ผมขาย warp ไปแล้วพี่ พี่เห็นปุ่มไหมปกติปุ่มมันอยู่ตรงใต้วใต้บอร์ดอะผมขายทิ้งไปแล้ว มันไม่มีมันไม่มีอยู่แล้วในเกมนี้ครับผม เอ้ยกูวางไม่ได้ <laughs> ไอ้เหี้ยตีตีคิวเสร็จจะ recall แล้ว แหมพอกูจะ reset เสร็จ เอาของก่อน กลับว่านายกูได้ของไปแค่นี้แต่กูก็ต้องไปต่อนะกูขายทิ้งเลยตัดแหวนไปด้วยเลย เนี่ยผม skill มันต้อง skill เป็นแบบเป็นมุมอ่ะที่เราคือมุมกูไม่โดนไง แม่งขี่รถชน อืม เอ้ยกูต้องเดินกลับอ่ะเพื่อนขอนึงได้ปะกลับบ้านก่อน ลิเซ ลิเซ กลับไปเยอะ ป่าไม่โดน โดน skill เมลปับปับปับแล้วบุ้มหายไปเลยเมื่อกี้ไม่มีไฟไม่มีไอไอถอนในไฟผมว่าไอถอนในไฟมาน่าชนะ เหี้ยพวกมี Recall สัตว์อิจฉาป่ะ นั่นกำลัง Recall กลับบ้านกัน โอเค เดี๋ยวป้อมล่างปล่อยสองกูกูกลับไม่ได้อ่ะ กู <laughs> กลับไม่ได้กูมีคกูมี warp เย้ยมัน เอาบาลอนถ้าที่เราเอาบาลอนเราจะมี warp กลับบ้านกูกูเอาบาลอนแล้วกูไม่มี warp ไปสัตว์ สบายสบาย ออกกลางไปเพื่อนออกกลางออกกลางเพื่อนไม่ reset จนฆ่าแต่กูยังไม่ถึงบ้านเลย
Are we done in this reality yet?
ออกนี่ล่างจะได้วิ่งเร็ว
Your team has destroyed an inhibitor.
แต่ที่มันโดดไปไหนเนี่ย โอเคกูโดนหลับผ่านแล้วทุกคน ตายแล้วเนี่ย โอ้ กูโคตรแบกเออ
An ally has been slain. Enemy double kill.
เราได้มังกรใช่ไหมบอกกูทีเดี๋ยวเราได้มังกร
An enemy has been slain.
มัน skill มันไม่โดนเลย มัน skill ก็ไม่โดนเลย
Enemy killing spree.
มัน skill ก็ไม่โดนเลย มึงแพ้เถอะไอ้เหี้ยมึง skill โอ้ย พี่ไหนพอทีมโดนเก่งทีมเราก็ตึงใช่ไหมครับพี่ไหนพอพี่ต้องเดินครับเดินกลับบ้านนะน้อง กูเพิ่งเห็นของบาทไอ้เหี้ยของมึงเท่ไปไหนวะไอ้สัส ว่าอยู่มันถึกๆถ้ามันแพ้มันคือมันแพ้คนที่ไม่มีแฟลตตั้งแต่เอ้ยไม่ไม่มีทีไม่มีว้าวแต่ห้าทีเขากูขายทิ้ง หืมคมคมมาครับน้องๆคมคมมาครับน้องๆ อ้าวไอ้เหี้ยตาย ขอบคุณ follow ครับ ทำอะไรโอ้โห กูว้าไม่ได้กูว้าไม่ได้ปีนว้าตั้งนานปวดยืนว้าตั้งนาน ไปกิน zoe ใหม่เหรอครับอ่าอันตั้งนานแล้วครับอันแรกๆเลย เรียกว่าอะไรนะ ไอ้ปาร์ตี้ผูปาร์ตี้อันนี้แค่ใส่โคม่าเฉย เปลี่ยนไปกินไปยืนบ้าตั้งนาน รอก่อนเพื่อนรอให้มันจะตายสักหนึ่งนาทีอ่ะเดี๋ยวกูใช้เวลาเดินกลับบ้านมาละสามสิบวิอ่ะ เดี๋ยวฉันมาละ เนี่ยสวยวะ เนรีรอดโหจบจบเกมตรงนี้ เนี่ยพวกเองโดนฆ่าแล้ว ไม่ไหวกับผมนะครับพวกนี้ โอเคแปลกๆหืม You lost <laughs> to who guy not don't have recall โหไม่เท่าไหร่วะไม่ได้คิวแล้วแค่แหละพี่หมอสวัสดีครับ พอนะ คิวเดียวพอนะไอ้แค่ไม่มี Recall อะเหนื่อยวะ นิดดีฟไม่เหลือ ดู damage ก็รู้เว้ยขาดกูน้อยสุดเลยนี่หว่า น้องตี้กับ patch ใหม่อะไรแปลกกว่ากัน patch ใหม่สิครับโอ้แค่มันขายว้าวได้ก็แปลกแล้วครับ